สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบท เยอรมันนะคะ มุมตรงนี้ก็เป็น มุมเดิมนะ มุมที่เอ่อเรียกว่ามุมสงบในบ้านของเราเนาะ ข้างนอก มาอัปเดตสภาพอากาศในประเทศเยอรมันก่อนนะ <laughs> ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ด้านนอกก็จะมีอากาศหนาวแล้วก็ มืดเร็ว วันนี้มีฝนตกปรอยๆด้วยนะคะหูยอากาศนี่อยากจะบอกเราอยากจะหนีกลับไปอยู่ประเทศไทยเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เอ่ออยู่ที่เมืองไทยเราว่าดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามันจะมีแสงแดดแต่ถ้ามันร้อนมากก็อย่างที่บอก เนาะเราก็อยากจะแบบ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเนาะ <laughs> สำหรับเรื่องนี้นะ มันก็จะเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นคำสารภาพของสามีฝรั่ง ทำไมถึงยกเลิกงานแต่ง อันนี้เป็นเรื่องที่คิดว่า น่าจะมีประโยชน์และเป็นข้อคิดข้อเตือนสติแล้วก็เตือนใจสาวๆที่กำลังเรียกว่าติดต่อชาวต่างชาติเนาะใครที่เจอคนดีแล้วเนี่ย จง เก็บรักษาเขาไว้ให้นานๆนะเรื่องของเรื่องบางครั้งมันก็ไม่ได้ สาเหตุไม่ได้เป็นเพราะเรา อันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่ สาวไทยหลายๆคนเนี่ย ถูกยกเลิกการแต่งงาน ทั้งๆที่ก็ยังรักกันอยู่ นะคะก็เข้าเรื่อง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะ เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูใน หลายๆช่องที่เขาอยากจะแชร์ประสบการณ์จริง ของชีวิตในต่างแดนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สาวๆที่ต้องระวัง น่าจะ ระวังเรื่องอะไรบ้างเรื่องนี้เป็นท็อป สิบ ที่ <laughs> สามีฝรั่งอาจจะยกเลิก การแต่งงานของคุณได้ง่ายๆนะเรื่องของเรื่องก็คือก่อนอื่นเนี่ยก็จะมี ผู้ชายคนหนึ่ง ส่วนมากนะ เราถึงบอกว่าโลกความเป็นจริงกับโลก ในฝันก็เป็นโลกโซเชียล บางครั้งมันก็ อาจจะยากกับการที่เราจะเข้าใจกันแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาอยู่ ต่างประเทศเขาบินมาหาผู้หญิงที่เมืองไทยนะ เขาก็บินมาหาผู้หญิงที่เมืองไทยแล้วก็ ถูกคอเรียกว่าถูกโฉลกกัน บินมา บินมาหากันเนี่ยใช้เวลาอยู่ด้วยกันประมาณสองอาทิตย์ ก็ราบรื่นนะคือไปด้วยกันได้ดีแล้วเขาเข้าอกเข้าใจกันก็คือรักกันเพราะว่าสองอาทิตย์ก็คงยังไม่เห็นสันดานของคน อะไรอย่างเงี้ยก็คือความรักทำให้เราไปด้วยกันได้ดีนะคะอันนี้เราก็คิดว่าน่าจะ ดีไม่มีอุปสรรค พอเขาคบกันสองอาทิตย์เนี่ย ผู้ชายก็บินกลับ ต่างประเทศนะคะแต่ว่าเขาก็พูดคุยกัน พอผู้ชายบินกลับไปเนี่ยเขาก็ติดต่อกันเรื่อยๆนะ แล้วผู้หญิงก็บอกว่าเออ เอ่อเหมือนตกลงกันนะว่าผู้ชายจะรับผิดชอบคือจะโอนเงินให้ผู้หญิงใช้เดือนละ สองหมื่น นะผู้ชายรักไงก็ไม่เป็นไร สองหมื่น ถ้าเป็นเราเราว่ามันก็โอเคนะ สองหมื่น มันก็ก็ได้อยู่นะเขาเขาให้นี่แสดงว่าเขารักเราจริงแล้วเขาใจดีด้วย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ก็เรียกว่าคบกันเนี่ยคือใช้ระยะเวลาไม่ถึงปีนะก็โอนให้ผู้หญิงทุกเดือนเดือนละ สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่ง ผู้ชายเนี่ยรักจริงก็คือหวังหวังจะแต่งงานจริงๆอ่ะก็มีโครงการที่จะแต่งงานก็คงจะพูดคุยกันแล้วผู้หญิงก็บอกว่า เธอเอ่อต้องเข้าใจนะวัฒนธรรมของ ประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างเออผู้ชายก็ต้องรับฟังเนาะก็เพราะรักยังไง อุตส่าห์ส่งเงินส่งทองให้แล้วเขาก็คงรักแล้วก็บอกว่า เออสินสอดฉันก็ไม่ได้เอาเยอะนะก็ขอสัก สามแสนซึ่งเงินสามแสนของชาวต่างชาติเราว่ามัน ด้วยความรักเราว่ามันก็ไม่เยอะนะ สามแสนเออเขาก็ตกลงนะ คือคือตกลงเขาก็รับฟังไงว่าสามแสนเป็น ประเพณีเป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยเขาก็รับฟังแล้วเขาก็บอกว่า สามแสนเขาเรียกไม่เยอะนะสามแสนเขาก็รับฟังโอเครับฟัง แต่ว่าไอ้คำว่าแต่ว่าเนี่ยน่ากลัวแต่ว่าเธอต้องมาสร้างบ้านที่เมืองไทยให้ ให้พ่อแม่ฉันด้วย อืม ก็ฝรั่งก็ฝรั่งก็ฟังนะ มาสร้างบ้านเนี่ยก็ใช้งบไม่เยอะหรอกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามล้าน คือมันเป็นวัฒนธรรมนี่ผู้หญิงย้ำนะว่ามันเป็นวัฒนธรรมถ้าเราจะรักกันถ้าคุณจะ มาแต่งงานหรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย ค่าสินสอดก็อย่างที่บอกสามแสนก็ไม่ไปก็ไม่เยอะแล้วก็ให้สร้างบ้านให้กับ พ่อแม่ของฉันด้วยในราคางบอยู่ที่สามล้าน อืม สามีฝรั่งก็ ก็ยังไม่ได้แบบก็ยังไม่ได้ปฏิเสธอะไรก็คือรับฟังเออมันเป็นประเพณีของ ประเทศไทยอย่างนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเขาก็เลยแบบ ยังไม่พูดต่อ เขาก็เลยเดี๋ยวฉันต้องต้องขอคิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะผู้หญิงก็สบายใจแล้วได้พูดไปแล้วไง นะจนกระทั่ง พอพูดไปแล้วเนี่ย คุณรู้ไหมหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คนชาวต่างชาติเขาจะคิดนะเพราะว่าเขาอยู่ที่เนี่ย ประเพณีวัฒนธรรมของเขาเนี่ย เอาที่เราเท่าที่เราเห็นเลยสัมผัสจริงชีวิตจริงของเราเนี่ย คนที่เนี่ยเพื่อนของเอ่อสามีเราเนี่ยเวลาเขาแต่งงานเนี่ยผู้ชายเนี่ย ซื้อแหวนวงเดียวซื้อแค่แหวนมั่น ซื้อแค่แหวนนอกนั้นผู้หญิงจ่ายหมด นี่คือประเพณีของชาวต่างชาติ แต่ไม่ได้เหมารวมทุกคนนะเอาที่เราสัมผัสเองเนี่ย ผู้ชายซื้อแค่แหวน ผู้หญิงจ่ายทุกอย่างแล้วบังเอิญ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะมันมันจะไม่มันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะนั้นเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ก็คือเก็บมาคิดแล้วแล้วเขาก็ เผอิญเขามีเพื่อนนะเพื่อนเขาอยู่ประเทศไทย เพื่อนเขาไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย เราถึงได้บอกว่าสมัยนี้คุณจะแต่งงานชาวต่างชาติเขาฉลาด เขาจะต้องรู้ข้อมูลเยอะเขาเป็น เรียกว่าคนฉลาดอะ อย่างที่บอกเขาจะเรียนรู้เร็วแล้วเขาก็เลยโทรไปถามเพื่อนเขาที่มาใช้ชีวิตในประเทศไทยเขาบอกเธอเธอก็มีเมียคนไทย วัฒนธรรมเขาทำอย่างไรบ้างเขาต้อง เอ่อจ่ายเงินเพื่อที่ เรียกว่าอะไรนะค่าสินสอดแล้วก็ต้องซื้อบ้านให้พ่อแม่เขาใช่ไหมเพื่อนเขาก็ที่อยู่เมืองไทยก็บอกโอ๊ยเมียของฉันนะฉันไม่เห็นจะต้องสร้างบ้านให้พ่อแม่เขาเลยอ้าวคิดอย่างนี้ มันก็พูดถึงพูดถึงมันก็ถูกเพราะวัฒนธรรมของเราก็คือค่าสินสอดก็อย่างที่บอก มันก็แล้วแต่นะถ้าคุณรับได้หรือรับไม่ได้แต่เราอยากจะบอกว่าคบกันช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าใครเอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยชีวิตพัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อไหมพัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะบางคนมันจะมีไม่กี่คนหรอกที่แบบ จะตามใจแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพอผู้ชายคนนี้ ถามเพื่อนเขาละ แล้วเขาก็ได้คุยกับ ทีนี้แฟนเขาก็โทรมาคุยอีก แล้วก็บอกว่าอ้าเธอตกลงเธอว่ายังไงเธอจะมาแต่งงานกับฉันใช่ไหมผู้ชายบอกใช่ฉันจะแต่งงานกับเธอ แต่ว่า แต่ว่าฉันจะแต่ง ในเงินแค่สามแสนนะแต่ว่าฉันจะไม่ได้สร้างบ้านนะ อ่าผู้หญิงก็เลยแบบ ผู้หญิงก็รู้สึกแบบไม่พอใจไงโมโหไง ก็แบบ เอาแบบ เออ เศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยทำแบบอ้าวทำไมล่ะเธอไม่รักฉันเหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงก็เลยว่าถ้างั้นเธอก็ให้เงินสามแสนฉันมาก่อนก็แล้วกัน อืมเพราะว่ายังไงฉันก็จะต้องมา สร้างบ้านให้ที่บ้านเพราะว่าเขารื้อนู่นนี่นั่นออกแล้วเหมือนแบบก็คงจะไปโอ้อวดชาวบ้านแล้วว่าฉันจะได้สามีชาวต่างชาติแล้วเนาะฉันจะมาสร้างบ้านหลังใหญ่ฉันจะมาอย่างที่บอกมันเป็นบางคนนะ อวดร่ำอวดรวยไง มีหน้ามีตาไงในสังคมก็คือ อันนี้พูดถึงส่วนใหญ่เลยจะเป็น ก็ไม่เหมารวมทุกคนก็แล้วแต่นะเอาเอาเอาที่สบายใจนะเราก็ไม่ได้พูดเยอะ นะคะสรุปเขาก็เลยโอนเงินสามแสนให้ก็ยังสู้อีกนะก็ยังแบบโอนให้นะแต่ว่าเขาบอกแล้วว่าเขาไม่สร้างบ้าน ฉันให้แค่สามแสนแล้วฉันก็จะไม่ ไปเอ่อทำพิธีแต่งงแต่งงานอะไรนะฉันให้แค่สามแสนเออเขาก็โอนให้นะก็ใจดีโอนให้ปุ๊บ ก็ไม่จบแค่นั้นนะแต่ผู้ชายนี่เขามีการวางแผนจะ เอ่อจองตั๋วเครื่องบินจองอะไรจะไปในวันที่เขาจะนัดแต่งงานแล้วแต่เขาไม่อยากจะประกอบพิธีแต่เขาให้เงินสามแสนไปแล้ว ก็น่าจะดีนะเขา <laughs> ไม่ต้องสร้างบ้านแต่ผู้หญิงไม่ยอมผู้หญิงก็โทรมาอีก ก็บอกว่า ตอนนี้ฉันลำบากมากเลยอะฉันมีปัญหา นะผู้หญิงก็โทรมาอีกโทรมา บอกว่าตอนเนี้ย ฉันมีปัญหานะ ก็คือบ้านที่ฉันจะต้องแบบมีมีการวางแผนว่าจะสร้างเนี่ย คือมันมันติดขัดแล้วอุปกรณ์ค่าใช้จ่ายมันก็แพงมากเลยอะ่ะ ฉันอยากให้คุณโอนเงินให้ฉันอีกได้ไหม อืมผู้ชายก็เริ่มแบบ เขาก็เริ่มคิดแล้วนะว่า เออ แบบไม่ได้เป็นห่วงเขาเลย ไม่ได้แบบความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณมาพูดแต่เรื่องเงิน หรืออะไรอย่างเงี้ย นะ ผู้ชายก็เลยแบบ เขาก็ผู้หญิงก็ทำเหมือนเดิมนะ บางบางคนก็ต้องมีวิชามารแบบเออร้องห่มร้องไห้แบบ คิดว่าเขาจะใจอ่อนโอนเงินให้อีกอะไรเงี้ย แต่เขาไม่ให้ เขาบอกว่าฉันไม่ให้ ฉันให้เธอไปแล้ว เออ ฉันไม่ให้เธออีก ผู้หญิงก็แบบเหมือนแบบตัดพ้อต่อว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือจบการสนทนาโดย คือไม่สวยงามแล้วผู้หญิงก็คิดว่าเขาจะง้อไง ก็ก็จบกันไปสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็มาครุ่นคิดสักพัก เขาก็บล็อกทุกช่องทางเขาไม่ติดต่อกับผู้หญิงคนนี้เลยทั้งๆที่เขาก็รัก รักผู้หญิงคนนี้ มีการจะแต่งงานจริง ๆ ก็คือจองตั๋วเครื่องบินที่จะกลับเมืองไทย เพื่อเอ่อจะตกลงไปแต่งงานไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาให้เงินไปแล้วสามสามแสน แต่ผู้หญิงคนนี้ก็คืออยากอยากจะจะได้อีก เขาก็เลย โอเคเขาก็คือบล็อกไปเลย บล็อกไปเลย แล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือแบบ ก็เรียกว่าอะไรอะก็เราว่านะ ถ้าคุณเจอคนดีแต่ว่าคุณจะเอาบางสิ่งบางอย่างมาอย่างเงี้ยเราว่ามันไม่โอเค เพราะฉะนั้นเขาไม่ติดต่อผู้หญิงคนนี้เลย ผู้หญิงคนนี้ก็รู้จักเพื่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็พยายามติดต่อหาเพื่อนเขาแล้วก็ไปบอกอ่าไปบอกต่อว่าฉันเป็นห่วงเธอนู่นนี่นั่นนะ ผู้ชายก็ก็ก็รู้ว่ามีคนมาส่งข่าวบอกนู่นนี่นั่น แต่เขาบอกเขาไม่เอา เขาไม่โอเค คือไม่ไม่เอาผู้หญิงคนนั้นแล้ว คือเขาถ้าเขาบอกว่าไม่ก็คือไม่ ถ้าเขาหายไปบางคนแบบเอ้ยทำไมหายไปคือคุณให้รู้ไว้เลยนะเขาไม่ไปต่อ เพราะคนชาวต่างชาติเนี่ยเขาพูดจริงแล้วเขาทำจริง ถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่คำเดียวก็คือไม่ ไม่ต้องไปตามหาเขาหรอก เสียเวลา แต่ผู้ชายคนนี้พอถึงกำหนดเวลาที่เขาจองตั๋วกลับประเทศไทยเขาก็ไปนะ แต่เขาไม่ไปหาผู้หญิงคนนี้ เขาก็ไปเที่ยวของเขา การวางแผนของเขามันเป็น step นะ แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะมีใคร เขาไปเที่ยวเสร็จแล้วเขาก็สองอาทิตย์ถึงเวลาเขาก็กลับประเทศมา อันนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าบางครั้งเนี่ย การที่เราจะมาใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย คือถ้าเราอยากมีอย่างสินสอดเนี่ยเราเข้าใจนะ แต่ว่าถ้าบอกว่าต้องไปสร้างบ้านให้ญาติพี่น้องให้พ่อแม่ให้อะไรเนี่ยฝรั่งเขาไม่เข้าใจนะคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะสร้างคุณก็ได้มาอยู่กับเขาใช้ชีวิตแล้วก็เก็บเงิน อืม ถ้าจะให้ดีนะเราแนะนำว่าให้ เรื่องสินสอดเนี่ยเราก็พอเข้าใจได้ แต่ว่าไม่ได้ทุกคนนะจะต้องจ่ายค่า เรียกว่าสินสอดจัดงงจัดงานแต่งงแต่งงานอะไรเงี้ย อย่างเราเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการจัดจัดงานแต่งงานนะ เพราะเราเราคิดว่าชีวิตมันเป็นของเราอะ เราจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ย คือไม่ไม่ต้องให้ใครมายุ่งเลยนะ คือญาติพี่น้องก็คือก็คือญาติพี่น้องเราเข้าใจนะ แต่ถ้าคุณจะเลือกสามีเนี่ยคือคู่ชีวิตของเรานะเราเนี่ยตัวเรานะจะต้องไปอยู่กับเขาไม่ใช่พ่อหรือแม่มาอยู่กับเขามันไม่มันไม่ใช่นะ อันนี้เป็นเรื่องที่บางทีเราก็เออ เหมือนหนี้สินอย่างเงี้ย ถ้าเรามีหนี้สินเนี่ย เราก็ต้องพยายามคือใช้หนี้ คือเราจะไปแบกภาระอย่างอื่นนี่มันมันคนละเรื่องกัน การใช้ชีวิตคู่เนี่ย มันจะต้อง เราตัวเราเนี่ยจะต้องไปอยู่กับเขาไม่ใช่ญาติพี่น้องของเราเนี่ยมาอยู่กับเขามันไม่ใช่ แล้วยิ่งเราบินมาข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ย คุณให้รู้ไว้เลยนะ ถ้าคือตายนี่ตายเดี่ยวอย่างเราตายที่นี่ก็คือญาติพี่น้องไม่ต้องยุ่ง เราวางแผนไว้แล้ว ถ้าเราตายเราขอตายอยู่ที่นี่ไม่ต้องเอากระดูกฉันไปนู่นนี่นั่นให้วุ่นวาย ฉันขออยู่กับลูกที่นี่ นะคะ แค่ส่งข่าวไปบอกแค่นั้น คือชีวิตของฉันฉันเลือกเอง ฉัน เอ่อเรียกว่า เลือกชีวิตเอง เลือกใช้ชีวิตเอง อยากจะทำอะไรก็ทำเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงจะบอกว่าเรื่องเงินทองเนี่ย เป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตคู่พังมาเยอะแล้ว นะคะ ถ้าเราเจอคนที่เขาจริงใจจริง ๆ เนี่ย โอ้โหใครมา support เดือนละสองหมื่นแล้วก็สามแสนก็โอนให้ล่วงหน้า อันนี้คือเขารักจริงนะ <laughs> เราเราบอกเลยว่ามันมีน้อยคน อันนี้คือเขารักจริงแล้วคุณพลาดแล้วล่ะ นะคะ แสดงความเสียใจด้วยว่าคุณพลาดแล้วล่ะ ถ้าคุณเจอแบบเนี้ย เพราะบางคนเนี่ย เขาไม่ให้อะไรเลยนะ บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ส่งไม่เสียไม่หือไม่อือเลยนะ ก็ไปก็ไปนอนด้วยฟรีๆ แล้วฉันก็บินกลับมา คือก็ไม่ได้มีเงินมีทองให้หรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนก็เจอแบบนั้นนะ นะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะบอกอยากจะฝากบอกว่าการที่เราจะรักใครสักคนเนี่ยให้มันเกิดจากความรัก แล้วก็ถ้าเราอยากจะมีเงินมีทองเนี่ยเราก็ต้องอดทนก่อนมาใช้ชีวิตที่นี่แล้วก็อย่างที่บอกเนาะสภาพแวดล้อมก็สำคัญสามีก็สำคัญ เนาะสภาพแวดล้อมเนี่ยสำคัญกว่านะถ้าสามียกเลิกเราหรืออะไรเรายังหางงหางานได้นะคะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยเราว่านะก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องนะเราก็ไม่ เราก็เรียกว่าสิ่งดีๆที่เขาแชร์มาเราก็แชร์ต่อทุกคนก็ได้ประโยชน์ นะคะแล้วก็สาวๆทุกคนเลยก็ได้ประโยชน์ได้ข้อคิดได้แง่คิดแนวคิด อย่าพูดถึงแต่เรื่องเงิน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 อะไรอย่างเงี้ยชีวิตคุณจะพังเพราะเรื่องเงิน คลิปนี้ไม่ยาวมากแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Cheers.